มื้อนี้มารีวิวแป้ง เป็นเป็นแป้งฝุ่นอัดแข็งของซิสทูซิสมาลองเบิง ข่อยก็บ่ทันได้เคยใส่ข่อยเคยใส่แต่แป้งฝุ่นแหม อันนี้เขาบอกว่ามันเป็นแป้งฝุ่นอัดแข็งนี่แกะออกมาแล้วหน้าตาน้องก็สิเป็นแบบนี้ เปิดเบิ่งข้างในเปิดเบิ่งข้างใน เป็นแบบใด โอ้ นี่กับสิมีกระจกเนาะเออหรูหราดี มีกระจกมีพับ พับอันน้อยๆ ขออนุญาต คือเก่า บ่ได้ใส่พับเด้อขออนุญาตบ่ได้ใส่พับ ขอใส่แป้งของเจ้าของ เพราะว่าข่อยเป็นคนติดแป้งข่อยบ่มักใส่พับแหม เขาบอกว่ามันเป็นแป้งฝุ่นอัดแข็งนี่เนื้อแป้งทาได้ทุกสีผิวนะพี่น้องเออลองเบิ่งลอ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 งมักลอง อืม น้องก็ตอบโจทย์อยู่ได้ล่ะ มัน มันบ่เป็นฝุ่นฟุ้งกระจายแหมพี่น้องสำหรับข่อยว่านะ แล้วมันก็พกพาไปใส่มาใส่ได้ง่ายพร้อม พกใส่กระเป๋าก็ได้บ่ต้องย้านเหี่ยจั่งซี้นะ อืม ดีอยู่เด้พี่น้อง เดี๋ยวข่อยสิแปะพิกัดไว้ให้ สำหรับคนที่แบบว่ามักความสะดวกสบายแบบ อยากทาอยากทาแป้งฝุ่นแต่ว่าย้านมันหกย้านมันเหี่ยจั่งซี้แหมเออย้านมันเหี่ย ย้านมันเป็นฝุ่นกระจาย อันนี้ตอบโจทย์เลยคือบ่เป็นฝุ่นกระจายอ่ะถึงมันสิเป็นแป้งฝุ่นก็จริงเป็นแป้งฝุ่นอัดแข็งอ่ะ สำหรับข่อยข่อยว่าดีนะ แต่บ่รู้คนอื่นสิคิดคือข่อยบ่ ข่อยว่ามันดีอ่ะมันบ่มันบ่เป็นฝุ่นกระจายแหมเนี่ย ทาออกมาแล้วก็สิเป็นประมาณนี้ อืม ข่อยก็ว่าดีนะ ลองไปหาเบิ่งพี่น้อง ข่อยแปะพิกัดไว้ให้แล้วอยู่ข้างซ้ายนี่ล่ะนี่อยู่หม้องนี้ล่ะตะกร้าข่อย อยู่แถวนี้ล่ะตะกร้าข่อย <laughs> ไปกดเบิ่งแหน่เด้อ อืม โอ้ย คือถูกใจแท้บัดนี้ เป็นตาซื้อใช้อยู่เด้เนาะ เนี่ยพี่น้องว่าจั่งใด สำหรับข่อยข่อยบ่ได้อวยเด้นี่สำหรับข่อยข่อยว่าเออ เขาก็เฮ็ดออกมาดีอ่ะแบบมันบ่เป็นฝุ่นฟุ้งกระจายอ่ะ ตลับก็ น่าพกพาพกใส่กระเป๋า เนี่ย พกใส่กระเป๋าก็ได้ก็คือว่ามันตลับน้อยๆบ่ใหญ่เถอะทะนะบ่เกะกะ แล้วบัดนี้เวลาเราใส่กระเป๋ามันก็บ่เหี่ยพร้อมเออบ่เหี่ยซะจั่งซี้นะห่าเที่ยฝามันเปิดอันนี้ฝาก็บ่เปิดพร้อมแน่นหนาดีนะแกะก็สิบ่ออก ขึ้นเบิ่งเนี่ยหนาส่ำใดนะ ทาออกมาแล้วก็สิเป็นประมาณนี้เออเป็นธรรมชาติดีอ่ะมันบ่โปะ มันบ่อันขาววอกน่ะสำหรับแบบบางคนอาจสิคิดว่ามัน ใส่ได้ทุกสีนี่สำหรับคนผิวคล้ำนี่เบิ่งข่อยเบิ่งข่อยเป็นตัวอย่างนี่ข่อยเป็นคนผิวคล้ำนะ ข่อยเป็นคนผิวคล้ำข่อยเป็นคนที่ผิวบ่ขาวอ่ะเบิ่งข่อยลวดนี่ ข่อยเป็นคนผิวแบบนี้เออทาออกมาแล้วก็เป็นลักษณะนี้อ่ะคิดเบิ่ง อย่าลืมเด้อซิททูซิท ข่อยเคยใส่แต่อันมาคาร่ากับอายไลเนอร์เขาบ่เคยใส่แป้งเพิ่งเพิ่งจะเคยใส่แป้งเขานี่แหละมันออกมาโดนแล้วเด้พี่น้องว่ามันเพิ่งจะออกนะ แต่ว่าข่อยบ่เคยใส่แหมเออส่วนมากก็สิใส่แต่มาคาร่ามาคาร่านี่ใส่เป็นประจำแล้วก็ อายไลเนอร์เอออายไลเนอร์ก็ห้างเทียก็อัน ไปพ้อก็ซื้อบ่มื้อใดไปไปพ้อก็ซื้อมื้อใดบ่พ้อก็บ่ได้ซื้อจังซี่น่ะเออ ก็ราคาบ่แพงราคาหลักสิบหลักสิบหลักร้อยนี่ล่ะอือ ดีอยู่เด้ ลองให้เบิ่งล่ะนี่ล่ะก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะ แป้งซิดทูซิด ธรรมชาติอยู่ไปหาซื้อมึงในเด้อ